ก็สวัสดีแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับ ช่วงนี้คงไม่มีข่าวอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเป็นพิเศษมากมายนัก หลักๆก็คงเป็นดีลของแฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนาที่ตอนนี้ยังคงไม่มีความคืบหน้าอะไรมากมายนัก และทางเอริกเทนฮากเองก็เหมือนจะไม่มีการขยับหรือหานักเตะที่จะเป็นตัวแทนของแฟรงกี้เดยองหากวืดในดีลนี้ไป ในมุมมองของเอริกเทนฮากนั้นคงคิดว่าแฟรงกี้เดยองคงตอบโจทย์ในแผนการทำทีมในตำแหน่งกองกลางของเขามากที่สุด และเหมือนมีข่าวว่าเอริกเทนฮากนั้นให้ทางสโมสรโฟกัสกับดีลแฟรงกี้เดยองมากเป็นพิเศษไม่ว่ายังไงก็ต้องคว้าตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทัพให้ได้ไม่ว่าจะช้าหรือฤดูกาลจะเปิดไปแล้วก็ตาม ดูทรงแล้วนะครับดีลของแฟรงกี้เดยองคงยืดเยื้อจนคนฟังข่าวอย่างเราเบื่อกันไปตามกันเลยทีเดียว และก็มาพูดถึงนักเตะใหม่สามคนนะครับที่เราได้มามาเริ่มกับค่าเหนื่อยก่อนเลย ผมคิดว่าค่าเหนื่อยของนักเตะสามคนเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก เริ่มกันที่ไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายของเรานะครับได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่วนคริสเตียนอีริคเซ่นรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และลิซันโดมาร์ติเนสรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ถือว่าทั้งสามคนนะครับค่าเหนื่อยกำลังโอเคเลยไม่แรงจนเกินไปตอนแรกผมคิดว่าคริสเตียนอีริคเซ่นกับลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยจะรับค่าเหนื่อยแพงกว่านี้ซะอีกถ้ามาดูว่าไม่แพงมากขนาดไหนคุณเอานักเตะสามคนนี้มาบวกรวมกันยังไม่เท่าค่าเหนื่อยของพอล ป็อกบาที่เคยรับอยู่ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะครับมาพูดถึงตำแหน่งแผนการเล่นในส่วนของไทเรลมาลาเซียนะแบ็กซ้ายที่ได้มาจากเฟเยนูร์ดผมได้ดูการเล่นในการ pre-season ทั้งสองนัดนะถึงจะเล่นไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้เล่นแย่มากนักอาจต้องมีการปรับตัวเล็กน้อยคิดว่านัดเปิดซีซั่นนั้นคงยังไม่ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนทางแบ็กซ้ายนั้นก็ยังคงเป็นทางของลุคชอนะที่ได้ลงเป็นตัวจริงก่อนก็ต้องรอเจ้าหนูมาลาเซียปรับตัวอีกสักหน่อยด้วยความที่ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ยังคงมีโอกาสเติบโตอีกมากส่วนทางของคริสเตียนอีริคเซ่นผมมองว่าเขาเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะทั้งกองกลางจอมทัพเบอร์สิบแล้วก็หรือเป็นกองกลางเบอร์แปดก็ต้องรอดูว่าแผนของเอริกเทนฮากนั้นจะจับคริสเตียนอีริคเซ่นไปยืนในตรงไหนจะมายืนแทนบรูโน่ เฟอร์นันเดสในฐานะจอมทัพเลยหรือเปล่าในบางนัดหรือจะลงร่วมกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับถ้าสมมติได้ตัวของแฟรงกี้เดยองมาก็อาจจะเป็นสามคนนี้หรือเปล่าที่ได้ยืนในตำแหน่งแผนกองกลางตัวหลักของแมนยูไนเต็ดไม่รู้จะรั่วหรือเปล่านะครับสำหรับสามเซตนี้แต่ผมเชื่อว่าอีริคเซ่นเนี่ยน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงบ่อยครั้งนะด้วยคลาสของเขาประสบการณ์ของเขาความเก่าเกมของเขาเนี่ยเก็บไว้เป็นสำรองบรูโน่เลยเนี่ยผมมองว่าน่าเสียดายนะสำหรับ skill ของเขานะครับส่วนทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นกองหลังตัวหลักเลยนะในยุคของเอริกเทนฮากเพราะดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายนะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยกองหลังของเราในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยถ้าไม่นับอ่าลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยเราไม่มีตำแหน่งกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายเลยนะแม้แต่คนเดียวถึงมาร์ติเนสเนี่ยจะสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแต่สถิติลูกกลางอากาศเนี่ยถือว่าไม่แย่เลยนะแถมทำได้ดีกว่าลินเดเลิฟและวารานในฤดูกาลที่แล้วอีกด้วยถึงจะดูตัวเล็กไปหน่อยสำหรับพรีเมียร์ลีกแต่ผมมองว่าเขาก็แลกมาด้วยกับความไวการเข้าปะทะที่แม่นยำการส่งบอลที่แม่นยำมากขึ้นอ่าแลกมาด้วยความดุดันเพราะมองมาที่กองหลังของเราตอนนี้เหมือนมีแต่แบบว่ากองหลังตัวสูงๆนะไม่มีกองหลังตัวเร็วๆที่แบบคอยวิ่งตัดบอลเลยนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าลิซันโดมาร์ติเนสจะยืนคู่กับวารานหรือยืนคู่กับแม็กไวนะในนัดเปิดฤดูกาลครับก็ทั้งสามคนที่แมนยูไนเต็ดได้ซื้อมาผมมองว่าโอเคเลยนะถือว่าดีระดับหนึ่งเลยสำหรับนักเตะคลาสอย่างอีริคเซ่นและมาร์ติเนสนะส่วนมาลาเซียเนี่ยผมต้องรอดูว่าเขาจะสามารถปรับตัวพรีเมียร์ลีกได้ไหมแล้วก็จะสามารถดันมาเป็นตัวหลักได้เลยหรือเปล่านะสำหรับเพื่อนๆคิดยังไงกับสามดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการซื้อมาใน ช่วงซัมเมอร์นี้นะสามดีลแรกเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับอ่าแล้วก็ก่อนจะจบนะครับในวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้หรือวันพรุ่งนี้นั่นเองเวลา ห้าโมงสิบนาทีบ้านเรานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการ pre-season กับคริสตัลพาเลซนะที่ประเทศออสเตรเลียนะครับก็อย่าลืมไปดูติดตามฟอร์มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากกันนะครับก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแวดวง Man U ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ